สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้นะ ตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นลายของ Fuel นะครับ ตัวนี้เป็นล้อเทียบ นะครับ ผมจำได้เลยว่าผม turn ล้อตัวนี้มากับคุณลูกค้าที่ใส่ Ford Everest มานะครับ ถ้าเป็น Fuel ที่เป็นแบรนด์มาตรฐานเนี่ยล้อเปล่าว่ากันที่ สี่หมื่น บาทบวกลบ โดยประมาณ นะครับ แล้วแต่ซีรีส์แล้วแต่ขอบ นะครับล้อตัวนี้ลูกค้าเบิกมาตอนนั้นอยู่ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของล้อที่เป็นมาตรฐานของ Fuel นะครับ วันนี้ผมมาส่งต่อให้ในราคาถูกลงไปอีกนะครับ ไม่แพง นะครับ ที่ฝา นะครับเขียนเลยนะ Fuel นะครับ ลองไป search ดูได้ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับ ท่านใดยังไม่รู้จักแบรนด์นี้นะครับ แบรนด์นี้ก็ถือว่ากำลังมานะครับทำตลาดสายออฟโรด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับ มาดูหลังล้อนะ ตัวนี้ นะครับเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ กว้าง เก้า นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ จะไม่มีตีตา Fuel นะครับ ตัวนี้เป็นล้อเทียบนะที่ผมแจ้งไปนะครับ แต่ว่าโอ้น้ำหนักนี่ หนักพอดูนะครับ ถือว่าแข็งแรง นะครับ ที่ขอบล้อนะครับ มียิงเลเซอร์ไว้นะครับ เขียนว่า Fuel เช่นกันนะครับ ล้อตัวนี้นะครับ สามารถใส่ได้กับรถ หก รู มาตรฐานได้ทุกรุ่นนะครับ ลูกค้าท่านใดเอาไปใส่วีโก้ ดีแม็ก Fortuner Pajero อะไรพวกนี้ใส่ได้หมดนะครับ ของเก่าเรารับ turn ด้วยนะ นะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับ อยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตรติดถนนใหญ่นะครับ ไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ